สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะฮะชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในที่ในหวยวันจันทร์นะส่วนในงวดที่แล้วนะหวยวันศุกร์ก็ไม่เข้านะครับเสียดายเนาะ6 6 2นะออกมา61นะเสียดายที่ไม่จับไปตรงนี้ด้วย นะครับเนาะก็เดี๋ยวมาว่ากันใหม่แล้วกันนะครับเข้าบ้างเนาะหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับมาดูในหวยวันจันทร์จันทร์ที่แล้วนะฮะออกไปรู้สึกว่าจะเข้าแค่เลขเด่นนะเน้นไป682นะในจันทร์ที่แล้ว จันทร์ที่นะครับ จันทร์ที่20นะออกไปในที่ใน3 3 6 7 4 8 0เนาะก็ มาในเด่น8นะที่เน้นๆในตรงนี้นะครับเนาะเลขที่มันออกเหมือนกันนะมันก็ออกคล้ายๆกันเนาะมีเด่น4เหมือนกันมีเด่น8เหมือนกันเนาะ เลขเด่น3ตัวมา1ตัวก็มานะครับ แต่ในงวดที่แล้วเนาะมันชนกัน ก็ไม่เข้านะครับเนาะ รู้สึกว่าจะมีในสูตรเพิ่มมาใหม่ด้วยเนาะในงวดที่แล้วนะฮะ ใช่นะครับ มาดูในสูตรแรกกันก่อนงวดที่แล้วให้ไป3 4 5นะครับก็มาในที่ใน4นะครับชน3กับ4เนาะเนี่ย ชน3กับ4 2สูตรนี้ก็มาเด่น4นะ รอดูใน2สูตรนี้ว่ามันจะชนกันอีกไหม นะครับเนาะ มาดูในสูตรแรกก่อนเลยนะงวดที่แล้วให้ไป3 4 5นะครับในสูตรนี้ นะครับก็ผลในวันจันทร์ที่แล้วนะ รู้สึกว่าจะหลุดมา2จันทร์แล้วเนาะสำหรับในสูตรนี้เนี่ย ยังไงก็ขอให้จันทร์นี้นะครับเข้าแล้วกันนะครับ ซึ่ง3 7 3 6 7 4 8 0เนาะ จันทร์ถัดมาก็จันทร์ที่27ส่วนนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับเนาะก็จะนำนะครับสลับในที่ ในหลักร้อยเนาะครั้งก่อนก็เอาหลักร้อย เดี๋ยวเด้อนะครับ หลักสิบนะขออภัย ครั้งก่อนเอาหลักสิบ 3 7ก็เอาหลักสิบก่อนหน้านะไปเพิ่มแต้มนะครับก็คือเอางวดก่อนเอา3มาตรงนี้ ล่าสุดก็ต้องเป็น5นะครับเพิ่มแต้มไปเดี๋ยวก็5 6 7เนี่ย นะครับ3ตัวมา1ตัวนะครับโดยเฉพาะล่างเน้นล่างเพราะมาล่าง มาล่าง งวดก่อนก็มาล่าง5 6 7นี่ขอให้มาล่างแล้วกันนะครับจะมาไม่มานะครับออกไม่ออก รอดูแล้วกันนะครับสำหรับในตรงนี้วันจันทร์27ก็เป็นวันจันทร์สุดท้ายนะของเดือนนี้นะครับปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวก็สิ้นเดือนอีกแล้วนะครับเนาะ นี่นะฮะก็จะเป็นจันทร์ที่27นะครับ5 6 7ล่าง ต่อไปนะครับสูตรอีกสูตรหนึ่งเลขวิ่งเหมือนกันนะงวดที่แล้วให้ไป2 3 4สูตรหนึ่งให้ไป2 3 4นี่เนาะสูตร ก็ลองดูแล้วกันนะฮะว่าจันนี้จะเข้าอีกไหมนะครับ2 3 4จันที่20นะสูตรหายเลยนี่ สูตรนี้หายไปไหนเนาะเนี่ย13 13นี่สูตรนี้ น่าจะกระดาษมันหายไปแผ่นหนึ่งเนาะ นะครับงวดที่แล้ว2 3 4 2 3 4 7 4 3 6 7 4 8 0เนาะ ในสูตรนี้นะครับล่าสุดก็สูตรนี้จะเอาวันที่จะออกเนาะ ก็คือเอาวันที่จะออก วันที่จะออกก็จะเป็นวันที่27ก็จะเอางวดที่แล้วด้วยนะครับเอาวันที่จะออกนะ27ก็คือ7นำไปบวกกับในหลักแสนหลักหมื่นก็จะเป็นในที่ใน3กับ6ในจันทร์ก่อนนะครับ7บวกกับ3เป็น0หรือ6ในตรงนี้นะฮะสูตรก็จะให้เพิ่มแต้ม แล้วก็ลดแต้มนี่แหละในสูตรนี้นะฮะ5 6 7 5 6 7ก็แสดงว่า2สูตรนี้ชนกันในที่ใน5 6 7นะครับ หรืออาจจะมาจับคู่กันกับในสูตรนี้นะสูตรนี้ก็งวดที่แล้วนะครับลงเป็นจันทร์แรกเนาะจันทร์ที่แล้วจันทร์ที่20อันนี้เป็นเลขวิ่งเหมือนกันนะครับก็ทำแต่เลขวิ่งเนาะเดี๋ยวค่อยมาจับกันแล้วกัน นะครับก็ผลในจันทร์ที่แล้วนะออกไปในที่ใน3 6 7 4 8 0นะก็ มันก็ไปชนกันใน4นะ นี่ ส่วนในล่าสุดนะ27สูตรนี้ก็คือเอาในวันจันทร์ที่แล้วนะครับในที่ในหลักแสนกับหลักหมื่นจับบวกกัน3บวกกันกับ6เป็น9แล้วก็บวกด้วยเลขคงที่2นะครับก็จะเป็นที่ได้1ก็จะเพิ่มแต้มนะครับแล้วก็ลดแต้ม0 1 2 012โอเคได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันชนกัน2สูตรเลยเนาะก็เอาเด่น5 6 7มาจับกันกับ0 1 2แล้วกันนะครับก็จะเป็นที่ใน5 0 5 1 5 2 6 0 6 1แล้วก็6 2 7 0 7 1แล้วก็7 2เนี่ย หรือว่ามันจะมา2สูตรนี้นะครับจะเป็นเลขเบิ้ลไหมเลขเบิ้ลก็55นะครับ55นะ55หรือ56หรือ57หรือ67 67งวดก่อน77งวดนี้เป็น66ก็ได้เนาะ นะครับอ่ะลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับสำหรับในหวยในวันจันทร์ก็หวังว่าจันทร์นี้นะครับจะเข้าแล้วกันจันทร์ที่27นี่ครับเนาะอ่ะถ้าย้อนไปดูในสถิติเหมือนในครั้งก่อนครั้งก่อนมันก็ มี8มี6 7 4 8 0ครั้งก่อนมันออก480แต่ผมว่ามันน่าจะนี่แหละนะแต่ที่แน่ๆนะครับก็ วิ่ง5 6 7นี่แหละนะเพราะว่ามันชนกัน2สูตรนี้ผมเชื่อว่า5 6 7เนี้ยนะครับยังไงมีมาแน่นอนนะครับสำหรับในหวยลาวในล่าสุดอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ